สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ โอมูเล็ต Channel นะฮะ ก็ยังไงก็รบกวนเลยโฆษณาก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะฮะ ชอบยังไงไม่ชอบขอกดไลค์ให้ด้วยนะฮะ กึ่งบังคับเลยนะฮะขอบคุณมากนะครับ เพราะว่าคนติดตามตอนนี้ก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ ก็ยังไงก็รบกวนติดตามกันเยอะๆหน่อยนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจคอมเมนต์มาก็ได้นะฮะ นะครับวันนี้นะครับ รุ่นเจริญพรนะครับ หลวงพ่อคูณนะฮะ หลวงพ่อคูณนะฮะวัด อ้าวเดี๋ยวนะฮะ แบงค์ไปเลยนะฮะวัด เรียบร้อย ลืมซะงั้นนะฮะ วัดบัลลังก์นะโอ้โหนึกตั้งนานนะ ขออภัยนะผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขออภัยนะครับ จัดสร้างโดยคุณป๋องสุพรรณการันตีนะฮะ PSGA นะครับ รุ่นนี้ครับเจริญพรนะครับ สร้างเจดีย์นะครับ สร้างเจดีย์ที่วัดนะฮะเงิน โหเห็นว่าถวายต้อง 2-3 ล้านนะฮะ วัดแตกนะครับ โอเคนะฮะว่า ได้มา3เหรียญนะฮะเพราะว่า เนาะโอเคนะฮะเดี๋ยวดูกันนะครับว่าได้อะไรมามั่ง ได้อะไรมามั่งนะฮะ โอ้โหเปิดมาเนื้อแรกเหรียญแรกก็ยาส้มนะครับเต็มองค์นะครับเจริญพรบนนะฮะ นะครับลงยาจีวรนะฮะโอ้โหดูงานนะครับ ดูงานน้าป๋องนะฮะน้าป๋องสุพรรณนะครับ เจริญพรนี่นะฮะ หลวงพ่อคูณนะฮะโทษอภัยนะฮะ หลวงพ่อคูณนี่ก็อยู่นครราชสีมานะครับวัดบัลลังก์นะฮะ ช่วงนี้ก็ออกมาเยอะนะฮะของหลวงของ PSGA เนาะ เหรียญสวยนะฮะนี่ รายการที่9นะครับเนื้ออัปปาก้านะครับลงยาจีวรนะครับ ลงยาส้มนะครับ พิมพ์เต็มองค์ดูเลขโค้ดกันครับ231โอ้โหไม่ได้2 321ไม่ก็123ไปเลยนะ ต่อโค้ดนะครับนี่หลังเป็นยันนะครับ เป็นยันดวงนะ นะครับเหรียญแรกผ่านไปนะ สวยนะเนี่ยเก็บได้นะ อนาคตผมว่าโอเคนะ พระนป๋องนะฮะ ต่อมาโอ้โหอะไรเนี่ยครึ่งองค์นะครับพิมพ์ไข่เจริญพรบนนะโอ้โหดูฟอนต์เจริญพรนะก่อนนะ พลิ้วเลยนะฮะหางยาวเลยนะครับโอ้ยดูลายผมนี่ โอ้โห รอยย่นนะ จมูก 100% โอ้โหยาจีวรใส่กิ้งโดยเจสา โรงงานสอมวลศิลป์นะฮะผมว่านะ ก็ไปเรื่อยนะโอ้โหรายการที่37นะครับเนื้อกระไหลทองลงยาจีวร พิมพ์ครึ่งองค์นะฮะ นี่โค้ดคูณนะฮะ ใส่แล้วทวีคูณนะครับ819ไอ้869นะครับ โอ้โห678เนี่ย นะครับเหรียญสวยๆกันนะวันนี้ ครึ่งองค์ก็สวยนะผมชอบครึ่ง ชอบหมดนะสวยนะรุ่นนี้ เก็บได้นะรีบเก็บนะครับตอนนี้ราคายังโอเคนะฮะ ต่อมาโอ้โห ครึ่งองค์นะครับ แต่เดี๋ยวดูนะครับพิเศษยังไงนะครับ พิเศษยังไงครับนี่ครับดวงข้างนะฮะ หนาเป็นพิเศษนะฮะ2ชั้นนะครับโอ้โหเต็มแผ่นนะครับนี่ เนื้อทองแดงหน้ากากทองทิพย์เต็มแผ่นนะครับลงยาจีวรนะครับพิมพ์ครึ่งองค์นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูเลขค้นก่อนแล้วเดี๋ยวจะอธิบายต่อไปเนี่ยโอ้โห775 777ก็ไม่ได้นะ นี่ครับนี่ วัดบัลลังก์นะครับ อำเภอโนนไทยนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ เงินเนี่ยสร้างเจดีย์นะฮะ พระมหาเจดีย์นะครับ ก็ถ้าเช่าได้เช่าก็เหมือนเป็นการเอานำเงินไปร่วมทำบุญกันนะครับนี่ก็เป็นสะพานบุญกันนะครับไปร่วมสร้างเจดีย์นะครับโอ้ยบุญใหญ่นะครับ เนี่ยเหมือนจะเป็นเลิกของการสร้างมหาเจดีย์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะ รุ่นเมตตามหานิยมนะโอ้ย นี่นะครับนี่ให้ดูข้างๆนะเห็นไหม เต็มแผ่นนะครับประกบลงไปนะครับทองทิพย์เต็มแผ่นประกบทองแดงนะฮะ หนักเลยนะฮะ หนักจริงๆนะนี่ดูเบาไปเลย โอ้โห หน้าหลวงพ่อคูณนะฮะ แจ่มยังเป็นสามมิตินะฮะอย่างกับหน้าจริงดูแววตานะฮะ โอ้โห คูณมัน นี่เต็มองค์นี่เต็มแผ่นนี่ โอ้โหแผ่นเต็มยันหูนะฮะ ยันห่วงนะฮะ รุ่น เมตตามหานิยมนะโอ้โหใส่แล้วก็นะฮะ ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่ อุปถัมภ์นะครับ คูณด้วยฮะก็เป็นเกี่ยวกับ ชื่อมงคลนะฮะเหมือนหลวงพ่อรวยนะฮะหลวงพ่อคูณนะฮะก็คูณนะครับ ทวีคูณนะฮะ ชื่อมงคลนะฮะ โอเคนะครับวันนี้นะฮะดู3เหรียญ น้อยๆแต่ หนักๆ <laughs> ลงยาอีกรอบหนึ่งโอ้โห อะไรนะน้าป๋องก็ว่าไงนะ ลงยาจะเป็นเลขท้ายเลขอะไรนะผมไม่แน่ใจ โอ้โหแต่231นะเกือบเรียงนะ คุยมือนะฮะดูมัน จะแบบไม่เป็นแพทเทิร์นน่ะถ้าเป็นคุยเครื่องมันจะแบบเท่ากันหมดนะ คุยมือก็แล้วแต่ช่างแต่ละคนนะ การคุยก็ใช้แบบเหล็ก กระแทกงัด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 ให้มันเป็นคุยคุยคุยนะฮะนะครับ สวยมากโอเคนะครับฝากก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ดูกันจนจบนะฮะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่องผมก็ ทำไม่นานนะใหม่ๆนะฮะเดี๋ยว อาจจะมีการ แจกพระกันนะฮะเดี๋ยวรอดูนะฮะถ้าครบ 1,000 นะครับ 1,000 ติดตามนะครับมันมีแจกกันนะฮะแล้วก็จะมีคลิปดีๆออกมา เดี๋ยวพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะก็อันนี้ผมทำอยู่คนเดียวนะครับก็ตอนนี้ก็ เดี๋ยวพยายามจะคิดคอนเทนต์นะว่าจะมี การ ไปถ่ายตามวัดเหมือนชวนเที่ยวนะครับ แล้วก็ไปส่องดูพระเครื่องที่วัดนะฮะ นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะ ขอบคุณมากเลยนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ